การเมืองที่ได้คะแนนสูงสุดต้องมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน อันนี้เป็นมารยาทในทางการเมือง ถึงแม้ไม่มีข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญ แต่มารยาทในทางการเมืองกำหนดให้พรรคที่รับเสียงข้างมากต้องมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล และที่ผ่านมาค่ะพรรคเพื่อไทยตั้งแต่การเลือกตั้งปี 44 48 52 50 แล้วก็มา 54 จนมาถึงปี 62 เราชนะเลือกตั้งมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งตลอด แต่มีเพียงรัฐธรรมนูญปี 60 เท่านั้นที่เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เนื่องจากมีสว 250 มาเป็นตัวแปร ดังนั้นปัจจัยเรื่องนี้เราสนับสนุนค่ะ เราสนับสนุนให้พรรคการเมืองที่รับคะแนนสูงสุดมีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล และฝากถึงพรรคการเมืองอื่นๆนะคะ ถ้าคุณไม่รับมารยาทในทางการเมืองเรื่องนี้ สิ่งที่คุณกล่าวอ้างว่าคุณทำเพื่อประชาชน ก็คือเป็นเพียงคำกล่าวอ้างเท่านั้น เพราะถ้าคุณปฏิเสธอำนาจของพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงมากที่สุด ไม่ได้รับการจัดตั้งเป็นรัฐบาล คุณไปรวมกันพรรคเล็กพรรคน้อยจัดตั้งรัฐบาล เหมือนที่เป็นอยู่ณปัจจุบันก็เท่ากับคุณปฏิเสธอำนาจ